สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเส้นทางสู่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบอยู่กับเอมสาธิดาค่ะ
ครับ ผมตีนะครับธเนศลักษณะวิลาศครับ ผมมาอยู่กับคุณผู้ชมนะฮะ เทปนี้เทปแรกเปิดประเดิมรายการเลยครับ
ถูกต้องก่อนอื่นเลยขอสวัสดีพี่ตีก่อนแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับน้องเอมครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่วันนี้นะคะเรามีทีมกูรูเรียกงี้ได้ไหมพี่ตี
ครับ โอ้ เรียกว่าเป็นแฟนนางงามคนหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ เรียกว่ากูรูนี่รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆฮะ
คือต้องบอกว่าถ้า
ครับ
list ของอินฟลูเอนเซอร์นะถ้าเราดูนะ
ครับ
ใครที่ชื่นชอบนางงาม เอ็มเชื่อเลยว่าชื่อของพี่ตีต้องอยู่ top ของ list แน่นอนเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
แต่พี่ติมองว่าพี่ติเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นแฟนคนหนึ่งก็แล้วกันที่มีความหลงไหลนะครับแล้วก็ชื่นชอบในการประกวดนางงาม
ค่ะ อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเวที Miss Universe Thailand ซึ่งเป็นเวทีที่เราเติบโตนะครับแล้วก็ชมมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
วันนี้มีโอกาสมานะฮะวันนี้ไม่ไปคัดตัวเขาด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่หนูเป็นพิธีกรค่ะตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเริ่มแซวแล้วว่าพอมาทำรายการนี้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็เริ่มแต่งตัวเข้ากับธีมมากขึ้นใช่ไหม
โอ้วันนี้ชุดได้เลยนะฮะสวมมงได้เลย
อ่ะต้องขอบคุณทีม costume ด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะพูดงี้ดีกว่าพี่ติว่าเราก็อยู่กับเรื่องของนางงามพี่ติก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
อยากขอเล่าถึงธีมในปีนี้เขาใช้คำว่า
อืม
real you real universe
คำว่า real you real universe เนี่ยดูเหมือนอาจจะเป็นคำที่ค่อนข้างง่ายนะฮะคำว่าเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าเรายังสงสัยอยู่เลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคำว่าตัวตัวเองนั้นเป็นยังไงเป็นตัวตัวของตัวเองนี่มันดูเหมือนง่ายนะฮะแต่ว่าด้วยอายุขนาดนี้บางคนยังค้นหาตัวเองไม่เจอแต่การที่จะเป็นนางงามเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องค้นหานะครับว่าตัวเองจะเป็นใครชื่นชอบอะไรและเราจะนำทางเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
Miss Universe Thailand นี่แหละครับจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่จะนำเสนอ role model จะนำเสนอแนวทางใหม่ๆของผู้หญิงยุคใหม่เข้าสู่สังคมคุณจะต้องเป็นคนนั้นให้ได้นั่นคือ Real You Real Universe ครับผม
และถ้าเอ็มถามพี่ตีแล้วว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองบางคนบอกว่าอ้าวถ้าสมมติเอ็มเป็นคนชิลๆสบายๆง่ายๆ
ครับ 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 อ่า
เราสามารถเป็นตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมพี่ตีว่า
จริงๆการเป็นตัวตัวเองนี่ชิวๆนี่ก็เป็นตัวตัวเองได้นะสบายๆนะครับแล้วก็แต่ว่าการที่เป็น
ค่ะ
Miss Universe อาจจะต้องมีอะไรมากยิ่งขึ้น
อืม
เป็นผู้ที่สามารถเป็นตัวแทนของผู้อื่นได้
อ่าค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงนะฮะแต่เป็นตัวแทนของทุกคนทุกฝ่าย แอล จี บี ที
ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัยทุกสังคมทุกเชื้อชาติทั้งหมดได้เลยนะฮะนั่นคือผู้หญิงคนนั้นที่จะมาเป็นตัวแทนของเราที่จะไปประกวดและคว้ามงสามมาให้เราให้ได้ครับ
ทุกเชื้อชาติ ค่ะ อืม นี่แหละมงสามนี่มันกดดันเหมือนกันนะเราก็ร้อลุ้นมาหลายปี
ครับ โอ และยิ่งการที่ทุกคนมองหาว่าเราต้องเป็นมงสามมงสามมงสามเนี่ยครับมันยิ่งทำให้เกิดความกดดันว่า
ค่ะ <laughs> ไปกันใหญ่เลย
และจริงๆแล้วเนี่ยการเป็น Real You เนี่ยมันจะทำให้เราคว้ามงสามได้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันนะฮะ
อืม สำหรับเอ็มนะเอ็มว่าคำว่า real you เนี่ยตอบโจทย์หลายๆอย่างเลยค่ะพูดถึงในแง่ของทัศนคติก็ได้นะเพราะเอ็มเชื่อว่าคนที่จะเป็น
ครับ ครับครับ ฮะ
Miss Universe ได้หรือว่าแม้กระทั่ง
ครับ
Miss Universe Thailand
ครับ
ต้องมีทัศนคติที่บวกแล้วก็ดีแล้วก็เหมือนทำให้คนรอบข้างอ่ะยิ้มตามได้เป็นพลังให้กับคนอื่นๆด้วย
อืม ใช่เป็นพลัง คือ ทัศนคติบวกที่สำคัญนะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นผู้หญิงที่ทุกคนทั่วไปยอมรับและก็เป็นที่รักนะฮะ
อืม
นางงามยังไงก็ต้องเป็นที่รักอยู่แล้วนะฮะและนำพลังบวก
ใช่แล้วแล้วก็ฟังหลายๆคนตอบคำถามเอ็มรู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากที่สังคมตอนนี้เรากำลังมองเห็นความสวยจากข้างในมาก่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงสวยอ่ะมีเยอะแยะเลยแต่ทำไมบางคนเราอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราสดชื่นเรามีพลังจริงๆอันนี้แหละ
ใช่ ครับ อืม ครับ ครับ อืม วันนี้พี่ตี๋รู้สึกสดชื่นมากเลยนะ <laughs>
โอ้ขอบคุณจังเลยโหยพูดอย่างนี้โอ้โหเหมือนแบบยัดใต้โต๊ะนิดนึงแล้วกัน
ครับเอออ่าเนี่ยฮะนะฮะนิดหนึ่งนะครับขอบคุณนะฮะ
นี่แหละความหมายของเอ็มแล้วก็พี่ตีนะคะสำหรับคำว่า
ครับ ครับ
real you real universe แต่วันนี้ค่ะเอ็มมีสัมบทสัมภาษณ์ของพี่ปุ้ยไปฟังดีกว่าพี่ปุ้ยเขามีความเห็นว่ายังไงกับคำนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็คือความหมายของ Real You Real Universe นะฮะ จากคนที่เรียกว่าเป็นผู้จัดนะฮะที่ใหญ่ที่สุดของ
ค่ะ
Miss Universe Thailand คือคุณปุ้ยปิยพรแสนโกสิทธิ์หรือแม่ปุ้ยของแฟนๆ น้องๆ นั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะคะแต่ถ้านับเวลาแล้วพี่ตีเอ็มว่าเวทีนี้อยู่กับเรามายาวนานมากแล้วก็เป็นเวทีที่ถ้าถามเอ็มนะสาวงามทุกคนอยากขึ้นไปยืน
ครับ โอ้ ใช่
ยี่สิบ ปีแล้วอ่ะคิดดูนะพี่ตีมันยาวนานมากอยากถามความคิดเห็นนิดนึงว่าพัฒนาการ
ครับ ครับ
ของเวทีวันนี้กับย้อนไปเลย ยี่สิบ ปีเนี่ยเรามาไกลกันแค่ไหนคะ
เวทีการประกวดนางงามของบ้านเราเนี่ยถือว่ามาไกลมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เวทีที่ประกวดทางด้านความงามทางด้านกายภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ
อืม
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยความงามเนี่ยมันถูกตีความหมายใหม่ออกไปจากเดิมมากๆเลยทีเดียว เราจะเห็นได้ว่านางงามที่มาในยุคนี้เนี่ยมีความงามที่หลากหลายมากๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพนะครับ ส่วนสูงเชื้อชาติชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงชุดความคิดต่างๆ ผู้หญิงเหล่านี้ฮะนำเสนอความเป็นตัวตนใหม่ๆนะฮะเข้าสู่สังคม แล้วก็เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วพวกคนเหล่านี้ฮะจะนำความงามนะของไทยแบบใหม่เข้าสู่สังคมด้วยนะครับ
และเอ็มรู้สึกว่าผู้หญิงยุคใหม่ผู้หญิงไทยยุคใหม่มีความรู้สึกพูดถึงความเป็น
ครับ ครับ
female empowerment มากขึ้น
ครับ ใช่ใช่
คือรักในตัวเองมากขึ้นแล้วก็รักในตัวตนของตัวเองมากขึ้น
ครับ ครับ
ไหนๆพูดถึงนางงามนะคะในตลอด ยี่สิบ ปีแอบถามเลยดีกว่าว่าแฟนคลับนางงามคนนี้ชอบคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ โอ้แน่นอน
อันนี้เอากว้างๆเลยพี่ติไม่ได้เจาะจงนะว่าต้องเป็นคนไทยหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบ
อา
เวทีโลกเลยก็ได้ที่ครองมง
โอเค จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าต้องขึ้นหิ้งไว้ในใจนะฮะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเป็นที่รักของพี่ตี๋จริงๆเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่ปุ๋ยพรทิพย์นะครับผม
ค่ะ อ่า
พี่ปุ๋ยเนี่ยเอ่อพี่ตี๋ดูพี่ปุ๋ยมาตั้งแต่อายุประมาณ สามสี่ ขวบตอนที่ได้เป็นนางงามจักรวาลนะฮะเราเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเก่งจังเลย
โอ้โห ค่ะ
ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับ แต่ผู้หญิงคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนคนนั้น อยากจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับ
อืม
อยากจะเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม และคำคำหนึ่งที่พี่ปุ๋ยได้บอกเอาไว้นะฮะว่าพี่ปุ๋ยจะไม่ทิ้งเด็กๆเนี่ย พี่ปุ๋ยยังรักษาคำมั่นสัญญานั้นเอาไว้ ปัจจุบันก็ยังทำนะฮะมูลนิธิ Angel Wing Foundation
ค่ะ
ช่วยเหลือนะครับเอ่อให้ทุนการศึกษากับเอ่อเด็กๆที่อยากเป็นครู แล้วก็นำกลับไปสอนในชนบทต่อไป พี่ตี๋รู้สึกว่าโอ้โหเราได้อะไรมากๆเลย
นี่คือจุดเริ่มต้นของพี่ตี๋ในการมาชื่นชอบนางงามเลยแล้วถ้าเป็นยุคหลังๆล่ะคือเอ็มต้องยอมรับนะว่ากระแสนางงามมาบูมมากๆจริงๆ
ใช่ ใช่ครับผมใช่ ครับ ครับ
คือประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาและเอ็มเอ็มก็เพิ่งได้มาลงดูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นหลังๆพี่ตี๋ชื่นชอบใคร
โอ้ถ้าในยุคหลังๆหรอพี่ตี๋คงจะชอบเดนิสควิโนเนสละกันเดนิสควิโนเนสเนี่ยเป็นนางงามจักรวาล
ค่ะ
Miss Universe จากปอร์โตริโกปี สองพันหนึ่งครับ
อ่า
เป็นผู้หญิงที่โอ้โหในในในภาษานางงามเรียกว่าม้วนเดียวจบ และเป็นผู้หญิงคนเดียวในประวัติศาสตร์เลยนะฮะที่สามารถคว้าตำแหน่ง
ค่ะ
Miss Universe ในบ้านที่ประเทศปอร์โตริโกของเธอเองได้นะครับ ไม่มีใครทำได้เลยถ้าไม่ใช่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ <laughs> และปัจจุบันเนี่ยตัวของเดนิสควิโนเนสเนี่ยเป็น National Director หรือว่าเป็นผู้จัดของประเทศปอร์โตริโก แล้วก็ประเทศเนี่ยนะฮะสองปีที่ผ่านมา
อืม
เข้า top ห้า เข้าไปถึงรองอันดับหนึ่ง Miss Universe และไม่แน่ไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นคู่แข่งที่การที่จะคว้ามงกับบ้านเราเร็วๆนี้ก็ได้ต้องรอติดตามนะครับผม
ก็ต้องรอติดตามนะ เวทีนี้ค่ะอีกหนึ่งสิ่งเลยที่สำคัญมากๆคือเพลงพี่ตี๋และปีนี้นะคะเรามีศิลปินท่านหนึ่งเลยที่มาร้องเพลงนี้นั่นก็คือพี่ดาเอ็นโดรฟินเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนี้ให้ได้ฟังกันด้วยกับเพลงที่ชื่อว่าจักรวาลคือเธอค่ะโอ้เราฟังเองเรายังฟินเองเลยขนาดไม่ได้ไปประกวดนะคะรู้สึกถึง Impact บางอย่างแล้วก็น้ำเสียงของพี่ดารวมถึงเครื่องดนตรีที่มันมีความเป็นออเคสตราพี่ตี๋
ครับ โอ้ ครับ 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 ใช่ ฮะ
มันยิ่งใหญ่จริงๆเลยถามหน่อยดีกว่าว่าแต่ละปีที่เราได้ฟังมาเหมือนไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงของผู้หญิงเลยใช่ไหมอ่ะ
อืม น้องเอมครับ อยากจะบอกน้องเอมแล้วก็คุณผู้ชมนะฮะที่ฟังอยู่ตอนนี้เลยนะครับว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับที่เราได้นักร้องผู้หญิงนะฮะมาร้องเพลง
อืม
theme song ของการประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นต้นมาเนี่ยมันเป็นเสียงเพลงที่มาจากผู้ชายเป็นมุมมองของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงว่าผู้หญิงคนนี้สวยงามยังไงผู้หญิงคนนี้เนี่ยฮะเอ่อมีความโอ้ยเรียกว่ามีเกียรติมีเกียรติยศอย่างไรบ้างนะแต่ครั้งนี้จะเป็น
โอ้โห ค่ะ อ่าถูกต้อง
voice เป็นพลังเป็นเสียงของผู้หญิงครั้งแรกที่มาจากคุณดาเอนโดรฟิน โอ้โห บอกได้เลยว่า
และชื่อเพลงเนี่ยคือจักรวาลคือเธออันนี้ไม่ใช่เธอไหนเธอนี่คือในตัวเราเองถูกไหม
ตื่นเต้นมาก ครับ เพราะว่าเพราะว่า theme song แล้วก็ธีมของปีนี้คือ
ค่ะ
Real You Real Universe ดังนั้นจักรวาลอยู่ที่ไหนไม่ได้ไกลเลยครับ อยู่ที่ตัวของเราเองนะฮะ
อยู่ที่ตัวเราเองนั่นเองอ่ะเราพูดขนาดนี้แล้ววันนี้ไม่ใช่แค่พวกเรามาเล่าให้ฟังนะคะยังมีสกู๊ปพิเศษจากพี่ดาเอ็นโดรฟินด้วยไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าพี่ดาเขาตื่นเต้นกับการร้องเพลงครั้งนี้แค่ไหนค่ะ
ครับ คือเสียงสัมภาษณ์นะฮะจากคุณดาเอนโดรฟินเจ้าของ บทเพลงนะฮะจักรวาลคือเธอนั่นเองครับผมเอ่อน้องเอมครับปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่สาวงามให้ความสนใจมากๆนะฮะที่จะมาลงสมัครการประกวด
ค่ะ อืม
Miss Universe Thailand นะครับเพราะว่าเอ่อเป็นปีที่มีความดุเด็ดเผ็ดมัน แล้วก็นอกจากของรางวัลต่างๆแล้วนะครับยังรวมถึงโอกาสที่จะไปคว้ามงสามด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วละครับที่จะต้องเขาเรียกว่าเฟ้นหา
ค่ะ อืม
ค้นหาดาวดวงใหม่ดวงนั้นทำหน้าที่กันอย่างหนักหน่วงมากจริงๆนะฮะ
คือต้องบอกงี้พี่ตี๋เอ็มเห็นหน้าบางคนนะ
ครับ
ก็คือหน้าใหม่ก็เยอะ
ใช่
หน้าเก่าก็มีคือมันเป็นเวที All Star อย่างนี้เรียกได้ไหมพี่
หน้าเก่าที่ฮะ
คือ
ฮะ
มีจากเวทีอื่นๆมารวมอยู่ด้วย
ใช่ปีนี้เนี่ยเอ่อสาวงามที่เคยไปคว้าตำแหน่งบนเวทีระดับโลกนะรวมถึงรองหรือว่าผู้ชนะจากเวทีต่างๆกลับมากันหมดเลยไม่ใช่เรื่องง่ายของผู้ที่จะมาสรรหาแล้วเลยครับเอาละฮะผมว่าตอนนี้หลายๆคนคงอยากไปรู้แล้วนะครับว่าคณะกรรมการมีความยากง่ายยังไง
ค่ะ อ่า อืม อืม
เราไปชมสกู๊ปเบื้องหลังการคัดเลือกสาวงามทั้งหนึ่งร้อยคนกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โหพี่ตีเห็นแบบนี้นะ
ฮะ
เราก็แอบดีใจเหมือนกันนะคะ
ดีใจที่ไม่ต้องเป็นคณะกรรมการใช่ไหมครับเพราะ
ใช่เพราะว่าคิดดูสิว่าทุกคนน่ะเขามาด้วยความหนึ่งคือตั้งใจแล้วบางคนคือปีสุดท้ายของเขาแล้วอ่ะ
ใช่ โอ้โห
คือ อายุก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะในการมาประกวดอะค่ะบางทีกรรมการก็มีความหนักใจ
ครับ
แล้วก็ต้องเลือกแค่เนี่ยเกือบเกือบหนึ่งหนึ่งร้อยคนเท่านั้นใช่ไหม
แต่ว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีแค่เพียงสามสิบคนเท่านั้นนะฮะที่จะเข้าไปสู่กระบวนการต่อไปและจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นตัวแทนของบ้านเราเป็น
ค่ะ โห
Miss Universe คนต่อไปครับผม
โอ้โห พูดขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันดีกว่ากับ first qualifying round ไปดูกันนะคะ ว่าสาวงามจะต้องเจอกับอะไรค่ะ
ครับ
กลับมาอยู่กับเอ็มและพี่ตีนะคะในรายการเส้นทางสู่
ครับ
เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ตรงนี้คู่กับมงนี้ยังไม่ค่อยชินเลยค่ะพี่ตี
ครับ เราถือว่าเรามีมงก็แล้วกันนะฮะครับ
อ่ะมาพูดถึง first qualifying round กันต่อดีกว่าว่ารอบนี้มันคือรอบอะไรทำไมมันถึงหินตั้งแต่รอบแรกเลยพี่ตี
คือหลังจากที่สาวงามได้ผ่านเข้าสู่รอบหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับน้องๆนะครับจะได้มีโอกาสเจอกับช่างภาพเซเลบริตี้นะครับที่ทางกองประกวดเนี่ยสรรหามานะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะได้ถ่ายภาพกับน้องๆนะฮะและภาพทั้งหมด
อืม ค่ะ
เก้าสิบหก ภาพนั้นจะจัดแสดงที่หอศิลป์ราชดำเนินครับซึ่งผมคิดว่าแฟนๆนางงามหลายๆคนคงมีโอกาสได้ไปชมแล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ
เอ็มเชื่อนะว่าจริงๆแล้วทั้งร้อยคนจริงๆต้องบอกว่าเข้ารอบร้อยคนแต่ว่ามีสี่คนที่สละสิทธิ์ไปด้วยภารกิจต่างๆอาจจะเหลือเก้าสิบหกตอนนี้คือถ้าเป็นเรานะด่านแรกคือการถ่ายรูป portrait
ครับ ที่ขอสละสิทธิ์ไปครับ อื ม
portrait คืออะไรคุณผู้ชม portrait คือการที่เรา close up close up เหลือแค่หน้าจริงๆหน้าตรงแล้วก็ไม่ได้มีการแบบแต่งเติ่งอะไรเยอะก็คือแบบหน้าตรงยิ้มได้คือลักษณะของนางงามอ่ะเป็นภาพที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
หน้าตรงใช่ครับ แล้วภาพของปีนี้นะฮะดันเป็นภาพที่ต้องการนำเสนอความเป็น
เออ
real you real universe ด้วยทั้งนั้นก็คือจะไม่ได้แบบ
ค่ะ
เฉดอะไรมากมายไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมายนะก็เป็นเสื้อขาวนะฮะ
อืมก็ต้องแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงใช่ไหมคะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปชมภาพเนี่ยก็ยังมีอยู่ยังสามารถเข้าไปดูกันได้ที่หอ
ครับ ฮะ หอศิลป์ราชดำเนิน
ที่หอศิลป์ราชดำเนินนั่นเองค่ะขอปรบมือเลยให้กับสาวงามทุกคนที่ผ่านด่านนี้ไปได้นะคะเพราะว่าหนึ่งคือ
ครับ ใช่ใช่ใช่
lighting การจัดแสงอะไรก็ไม่ได้เต็มที่เหมือนในสตูดิโอเพราะว่าอย่างที่พี่ตีบอกเขาเน้นความเป็น
ครับ
real you ความธรรมชาตินั่นเองนะคะก็เป็นด่านที่หินมากและเห็นไหมบอกแล้วรายการของเรา
ธรรมชาตินะฮะ
Exclusive ที่สุดคือเราพาไปแบบเจาะลึก
เจาะลึกจริงๆนะฮะ
เบื้องหลังไม่มีที่ไหนได้เห็นนั่นเองนะคะอ่ะช่วงนี้พี่ตีเราพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าเอ็มจะไปพาไปเจอกับคำนี้คำว่า
ครับ
Golden Tiara
น่ากลัวจริงๆคำนี้นะ
อ่าถ้าอยากรู้ว่าคำนี้คืออะไรเดี๋ยวติดตามรายการเราในช่วงหน้าค่ะ
จักรวาลนี้คือเธอ
อยู่กับเอ็มและพี่ตีนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วช่วงนี้ตามสัญญาค่ะจะมาพูดถึงคำว่า
ครับ
Golden Tiara
อื ม
แค่ฟังคำนี้ก็รู้สึกว่าหรูหราขึ้นมาแล้วยิ่งใหญ่คืออะไร
ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว
Golden Tiara พี่ตี
Golden Tiara เนี่ยเกิดขึ้นมาปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการหา
ค่ะ
Fast Track ครับเรียกว่าบัตรโอ้โหบัตรด่วนเลยนะผ่านเข้ารอบได้ทันทีนะฮะคือสำหรับผู้หญิงที่จะได้
เรียกว่าบัตร
Golden Tiara ในปีที่ผ่านมานะครับก็คือว่าแค่เดินเข้ามาวินาทีแรกเราเห็นว่าเขาสวยเราเห็นเขามีบุคลิกภาพดีมีออร่า
ค่ะ อืม อ่า
ก็สามารถกดให้ได้แล้วนะครับ
ก็สมมติเอ็มเดินเข้ากองประกวดปุ๊บพี่ตีบอกว่าเอ็มสวยมากสามารถกดได้เลย
โอ้ กดได้เลยแต่ในปีนี้กติกาจะเปลี่ยนแปลงออกไปจากเดิมนะครับเพราะว่าจะมีความยากขึ้นเพราะว่าจะต้องได้รับฉันทามติหรือว่ามติเป็นเอกฉันท์จากบรรดากรรมการหลากหลายท่านว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะสมที่จะผ่านเข้ารอบจากหนึ่งร้อยคนเข้าสู่สามสิบคนทันทีโดยที่ไม่ต้องรอนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แสดง แสดงว่าอย่างนี้ไหมคะพี่ตีสมมุติว่าการที่คนคนหนึ่งจะได้ Golden Tiara คือต้องมีการหนึ่งสัมภาษณ์
ครับ ใช่ผู้หญิงคนนี้จะต้องมีความโดดเด่นมีความเฉลียวฉลาด
อ่า ค่ะ อืม
มีราศีภาษาเรียกภาษาภาษาจีนเรียกว่าราศีเฮากวงบางอย่างนะที่โดดเด่นนะครับใช่หรือว่าอาจจะต้องมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเรื่องราวน่าสนใจเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงคนอื่นๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะแต่ว่าคนทั่วไปคนอื่นได้ผู้หญิงคนนั้นจะเหมาะสมที่จะคว้า
คือครบอ่ะ ครบเครื่องถูกไหมคะ อืม ค่ะ
Golden Tiara เข้าไปสู่สามสิบคนได้ในทันทีครับ
และปีนี้พิเศษมากๆนะคะเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยจะเลือก Golden Tiara สี่คนด้วยกัน
ใช่สี่คน
แต่จริงๆมันมีอีกตำแหน่งหนึ่งถูกไหมมันขาดอีกหนึ่งคนคนที่ห้าค่ะจะเป็นคนที่ประชาชนหรือว่าพวกเราเองมีสิทธิ์มีเสียงกดโหวตกัน
อีกตำแหน่ง ครับ กดโหวตเข้ามานะฮะ
อันนี้คือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าคะพี่ตี
ใช่ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะสามารถกดโหวตนะครับและหนึ่งคนนี้นะครับที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดพลังมหาชนจากแฟนๆนางงามหรือว่าแฟนๆคนดูทางบ้านฮะปุ้มผ่านเข้ารอบเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ แต่ละรอบเนี่ยมันยากลำบากมากเลยนะตอนแรกคืออย่างที่เราบอกไปว่าเก้าสิบหกคนสุดท้ายมันเหลือเก้าสิบสามถูกไหมคะอาจจะมีคนที่สละสิทธิ์ด้วยพี่ตีแล้วก็รวมถึงน้องที่ประสบอุบัติเหตุน้องใส่เอี้ยม
ยากลำบากจริงๆฮะ ใช่เพราะว่า ครับ ครับ
ทางเราเองก็ส่งแรงแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องด้วยละกันนะคะปีหน้า
มาใหม่
เดี๋ยวกลับมาสู้กันใหม่
ฮะ
แล้วรอบที่ผ่านมาคุณผู้ชมเอ็มดูแล้วแบบเกาะเก้าอี้อย่างนี้เลยอะเพราะว่ามีทั้ง keyword
โอ้โหหยุดค่ะ
กรรมการ ถามจี้ มีแฟนคลับถามอีกทำไมพี่ตี๋ทำไมมันต้องยากขนาดนี้
ใช่ เนื่องจากว่าถ้าหากคุณเข้ารอบไปประกวด Miss Universe แล้วนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกคุณจะต้องพูด speech กับชาวโลก และถ้าหากนะครับคุณได้ผ่านเข้าถึงรอบ สาม คนสุดท้าย ครั้งนั้นคุณจะต้องมี closing speech เพื่อพูดจับใจคณะกรรมการและคว้ามงนางงามจักรวาลมาให้ได้นะฮะ ดังนั้นคุณจะต้องฝึกตั้งแต่ครั้งแรกที่เมืองไทยตั้งแต่วันออดิชั่นเลยละครับ
คือเหมือนพอไปยืนในเวที เอ็ม ยู จริงๆแล้วพี่ตี๋ทุกคนสวยเหมือนกันหมด แต่สิ่งที่จะตัดสินก็คือ
ใช่
speech นี่แหละ
speech
ถูกไหมเราเลยต้องมีรอบนี้ขึ้นมา
เพราะว่า ใช่เพราะคุณจะต้องเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกอะฮะที่จะต้องไปพูดพูดแล้วยังไงให้คนทั่วโลกฟังพูดแล้วยังไงให้จับใจนะครับผม
อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้มีสกู๊ปพิเศษเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ เป็นภาพกิจกรรม สาวงามไปเก็บตัวไปอบรมอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญชมครับ
โหดมากนะพี่ตี๋คือนอกจากจะสวยแล้วเนี่ย
โหดจริงๆฮะ
ต้องทำได้ทุกอย่าง บางคนฝึกร้องเพลง
ใช
ฝึกบุคลิกภาพนะคะ
่
รวมถึงการตอบคำถามที่เราเน้นย้ำกันนี่แหละว่ามันสำคัญมากๆเลย
เริ่มตั้งแต่รอบ หนึ่งร้อย คนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยจะต้องผ่านเข้ารอบไปก่อน แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่สาวงามทั้ง หนึ่งร้อย คนได้เรียนรู้นะฮะที่จะอยู่ร่วมกัน แล้วก็เรียนรู้ที่มีมิตรภาพ รวมถึงเรียนรู้ที่จะได้รับทักษะต่างๆ จากการประกวดนางงามไปด้วยแหละครับ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะ ยังอยากคุยกับพี่ตี๋ต่อเลยอะคือเรื่องนางงามเนี่ยเราคุยกันได้ต่อเนื่องมากๆเลยนะคะอายังไงติดตามให้ดีเลยนะคะ
อยากคุยกับเอมด้วยเหมือนกันนะฮะ ครับ
ในรายการของเราเส้นทางสู่
ทางสู่ Miss Universe Thailand นะครับ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ วันนี้เอมและพี่ตี๋ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ